แอปพลิเคชัน Police I Lert You นั้นถูกคิดและสร้างขึ้นโดยพันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐภากรสารวัตรปราบปรามสน.บางกอกใหญ่ที่มีชีวิตจากลูกพ่อค้านั่งเรือสำเภาจากเมืองจีนเข้ามาตั้งถิ่นอยู่ที่เมืองไทย และนี่คือจุดเริ่มต้นในการที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งเติบโตในครอบครัวคนจีนที่มีลูกหลานหลายคน และมีความมานะอดทนบักบั่นอยากทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติด้วยการรับราชการตำรวจค่ะ
ครับคือจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นลูกของ ครอบครัวพ่อค้านะครับจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นลูกคนจีนคุณพ่อเป็นคนจีนอพยพนะครับคุณพ่อเนี่ยนั่งเรือมาจากซัวเถานั่งมากับคุณย่าแล้วก็พี่น้องนะครับ แล้วก็คุณพ่อก็เคยเล่าว่าตอนที่นั่งเรือมากับคุณย่าเนี่ย มากับคุณปู่ด้วย และพี่น้องตอนที่คุณย่าท้องในเรือเนี่ยก็แท้ง น้องสาวแท้งน้องไปคนหนึ่งไม่ทราบเพศ แล้วก็ พอมาถึง เมืองไทยเนี่ยคุณพ่อมีน้องชาย3คนแล้วก็น้องสาว2คนครับน้องชายคุณพ่อมาตายที่เมืองไทย1คน แล้วคุณพ่อก็มาพบคุณแม่แต่งงานกันผมเป็นลูกคนที่4ในบรรดาลูก5คนนะครับมีลูกสาว2คนแรกเป็น2คนแรกเป็นลูกสาวแล้วก็พี่ชายแล้วก็ผมแล้วก็น้องชาย ครับ ครอบครัวผมเนี่ยก็คุณพ่อก็มาเริ่ม ในเมืองไทยก็แบบเสื่อผืนหมอนใบมาอยู่กับคุณยายก็ลำบากเริ่มจากอาชีพคุณพ่อก็เล่าว่าเคยขายมะม่วง อย่างคุณพ่อผมเนี่ยจะมีความสามารถในการปอกมะม่วงที่เร็วมากนะครับตอนหนุ่มๆเนี่ยลูกๆทุกคนจะงงคุณพ่อปอกมะม่วงก็คือ เขาปอกมะม่วงขายเขาก็เลยปอกได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณพ่อเคย ไปเป็นคนเก็บตั๋วหนังเคยขายไอติมไม้แดง ก็เคยทำหลายอาชีพที่คุณพ่อเล่าให้ฟังก็มีอาชีพหนึ่งที่คุณพ่อจะไปทำเพราะว่าได้เงินเยอะแต่ว่า สุดท้ายคุณย่าก็ไม่ให้ทำก็คือคุณพ่อจะไปชกมวย แล้วคุณย่าก็ไม่ให้ทำตอนหลังคุณพ่อก็ พอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็เริ่มทำมาค้าขายแล้วก็มาพบกับคุณแม่แต่งงานกับคุณแม่แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นสัญชาติไทย นะครับเริ่มมีพี่ เริ่มมีลูกนะฮะแล้วก็เริ่มสร้างฐานะได้พอสมควรก็เลี้ยงลูกทั้ง5คนโตมาได้พวกผมก็ยังงงนะครับว่าคุณพ่อก็มีความสามารถที่จะเลี้ยงลูกทุกคนไม่ได้ คุณพ่อพูดเสมอตั้งแต่เด็กว่าคุณพ่อเนี่ยมาแล้วไม่ได้เรียน แต่คุณพ่อเห็น เพื่อนแล้วก็เห็นลูกคนอื่นเนี่ย ได้เข้าไปเรียน มหาลัยดังๆนะครับเช่นจุฬาธรรมศาสตร์คุณพ่อจะพูดในเด็กเลยว่า ความหวังของพ่อคือลูกทุกคนเนี่ย จะต้องเรียน ที่จุฬาหรือไม่ก็ธรรมศาสตร์นะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าในบรรดาพี่น้องผม5คนเนี่ยทุกคนจะรู้สึกกดดันมากๆเลยว่า เป็นความหวังของพ่อว่า หลังจากที่เรียนจบจากมัธยม6แล้วเนี่ย จะต้องสอบ entrance ซึ่งตอนสมัยของพวกผม entrance ระบบเก่าคือสอบ5วิชาใครได้คะแนนมากกว่า ในลำดับต้นๆถึงจะได้เข้าในมหาลัยก็จะรู้สึกกดดันมาก ก็ในที่สุดแล้ว พี่น้องผมก็ แทบทั้งหมดนะครับก็ได้เรียนที่จุฬาธรรมศาสตร์ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งแต่มัธยมเนี่ย มัธยมต้นผมเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับมัธยมปลายเรียนที่อัสสัมชัญบางรัก ผลการเรียนไม่ค่อยดี แต่สุดท้ายก็จับพลัดจับผลู สอบได้อย่างที่หวังครับได้เข้ามาเรียนที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ในครอบครัวผมเนี่ยพี่คนโตเรียนจบก็ไปเรียนต่างประเทศพี่คนรองเรียนจบก็เดินทางไปเรียนต่างประเทศ ลูกชายคนที่3พี่ชายผมเองเนี่ยฮะพอเรียนจบก็เดินทางไปเรียนต่างประเทศ พอถึงคิวผมเนี่ยตามปกติเนี่ย ผมก็จะต้องไปเรียนต่างประเทศแต่ในจังหวะนั้นเนี่ย คุณพ่อเกิดป่วยหนัก ซึ่งพี่น้องอีก3คนเนี่ยก็ยังศึกษาอยู่ที่อเมริกาน้องชายยังเรียนไม่จบ ในตอนนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าผมไม่ควรไปเพราะถ้าเกิดผมไปเนี่ยก็จะไม่มีใครดูแล พ่อแม่แล้วก็ดูแลที่บ้าน ก็ด้วยภาวะตอนนั้น ที่คิดว่าตัวเองไม่ไปด้วยและตัวเองก็รวบรวมความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเรียนกฎหมายมาเนี่ยผมไม่ได้อยากเป็นผู้พิพากษา แล้วก็ไม่ได้ชอบอาชีพอัยการหรือทนายความ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คิดว่า รักอาชีพตำรวจสมัยนั้นผมดูหนังจีนเยอะมั้งไปดูหนังจีนเกี่ยวกับตำรวจจับผู้ร้ายก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นตำรวจ แล้วก็เลยมาสอบ หลังจากที่เรียนจบมหาลัยปริญญาตรีนะครับก็บังเอิญมีเปิดสอบตำรวจก็สอบได้ ก็เข้าอบรม แล้วก็เรียนแล้วก็ทำงานเป็นตำรวจเนี่ยประมาณ7ปี
ด้วยความมุ่งมั่นของผู้ชายที่ชื่อเศรษฐหาร หลังจากที่เขาสอบติดและได้เข้ารับราชการตำรวจสำเร็จตามที่มุ่งใจหวังแล้ว ตัวเขาเองก็ยังไม่ลืมอีกหนึ่งความฝัน คือการไปเรียนต่อทางด้านนิติศาสตร์ในต่างประเทศ เหมือนอย่างที่พี่น้องเขาได้ร่ำเรียนกัน และความทะเยอทะยานจุดนี้ทำให้เขาสามารถไปถึงจุดนั้นค่ะ
หลังจาก7ปีแล้วเนี่ย พี่น้อง3คนที่ไปเรียนต่างประเทศนะครับกลับมาหมดแล้ว น้องชายเรียนอยู่ต่างประเทศ ก็กลับมาแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมเนี่ย มีความสามารถที่สู้พี่น้องไม่ได้ไม่เคยมีประสบการณ์ในต่างประเทศผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม ก็ได้ไปสอบแล้วก็ ขออนุญาตลาราชการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แล้วก็เริ่มต้นไปเรียนที่ กฎหมายนะครับระหว่างประเทศที่มหาลัยอเมริกันยูนิเวอร์ซิตี้ หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมยังอยากเรียนต่อผมก็เลยทำเรื่องขอลาราชการเรียนปริญญาเอก จากที่อเมริกานะครับก็ใช้เวลาศึกษาในอเมริกาทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด7ปีครึ่งแล้วก็กลับมาเป็นตำรวจ
หลังจากที่เรียนจบนิติศาสตร์จากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยในระยะเวลา 7 ปี พันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐภากร ได้กลับมารับใช้ชาติทางด้านเทคโนโลยีด้วยการสร้างแอปพลิเคชัน Police I Lert You ขึ้นมา เพื่อมุ่งหวังให้อาชญากรบนท้องถนนลดลง และหวังจะรับใช้ชาติต่อไปในส่วนงานที่เขาจะสามารถทำได้
สุดท้ายก็ได้มาพบกับท่านพลตำรวจตรีฉันทวิช รามสูตรที่ได้ เรียกให้ผมมาทำแอปพลิเคชันในการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ยผมคิดเลยว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ผมจะทำงาน ที่จะมีประโยชน์ต่อประชาชนได้ในภาพกว้างเพราะว่าถ้าผมสามารถทำระบบรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายให้ตำรวจทุกคนเนี่ยสามารถไปถึงที่เกิดเหตุเร็วๆนะครับลดเวลาการเข้าถึงที่เกิดเหตุมันหมายถึงนาทีชีวิตของประชาชนจำนวนมากนะครับในอนาคตที่ผมจะช่วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่เจ็บป่วยถ้าเขาสามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นเพียง1นาทีนั่นอาจจะหมายถึง จากที่เขาจะบาดเจ็บหนักอาจจะบาดเจ็บน้อยลงหรืออาจจะที่เขาต้องเสียชีวิตอาจจะช่วยเขาไว้ได้ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผม ได้ทำเนี่ยคือการได้รับโอกาสทั้งจากผู้บัญชา ทั้งจากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนปัจจุบันนะครับท่านสานิตที่คอยผลักดันหรือท่านจะเป็นท่านพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสายานนท์หรือจะเป็น พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับท่านก็ได้ผลักดันมอบโอกาสให้ผมได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ประชาชนผมคิดว่าโอกาสนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆผมจึงต้องคว้าไว้ครับ
และด้วยเป็นคนจริงจัง มุ่งมั่น พัฒนาในการสร้างแอปพลิเคชันอย่างจริงจัง ย่อมทำให้เขาเป็นที่รักกับคนที่รู้จักและคนที่ร่วมงานกับเขาค่ะ
เขาก็เป็นคนตำรวจรุ่นใหม่ที่น่ารักนะครับแล้วก็มีการศึกษาแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับคิดพัฒนา อะไรใหม่ๆซึ่ง โลกปัจจุบันมันหยุดไม่ได้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาอันนี้ชิ้นนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่เข้ามา ใช้ ในเมืองไทย ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี
อ๋อพี่เสกเองนี่ครับเป็นคนที่ขยันมากครับแล้วก็เป็นคน alert ตลอดเวลาครับสามารถที่จะ เขาเรียกว่าฮะติดต่อได้ทุก 24 ชั่วโมงครับฝากเรื่องสุขภาพท่านครับขอให้พักผ่อนมากๆครับเพราะว่าท่านเป็นทรัพยากรที่มีคุณสมบัติที่ ผมว่านะฮะไม่ใช่เฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเพราะว่าทั้งประเทศต้องการคนอย่างท่านเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีมาเขาเรียกว่ามาช่วยเหลือประชาชนให้มากที่สุดนะครับ
ความมุ่งมั่น มุมานะ และความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ประสบความสำเร็จ ในการเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนทางด้านเทคโนโลยีค่ะ
ผมมีความคิดว่าการความภาคภูมิใจในการที่เราสามารถสอบเข้ามาเป็นตำรวจได้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ ผมว่าความภาคภูมิใจสูงสุดคือการที่สร้างผลงานไว้ให้กับองค์กรแล้วก็สร้างผลงานหรือสร้างความดีให้กับสังคมเนี่ยนั่นคือความภาคภูมิใจสูงสุดครับ
ความมานะ ความบากบั่นและความมีจุดมุ่งหมายนั้น จะทำให้เรานั้นสามารถเห็นประกายแห่งความสำเร็จได้อยู่เสมอนะครับ กลับมาพบกันกับรายการตำรวจอินดี้ได้ใหม่ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 2 โมงทางช่อง POLICETV แห่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ตั้งแต่ผมเป็นตำรวจมาผมยังไม่เคยมีความรู้สึก คำว่าท้อแท้หรือว่าจะยอมแพ้เหนื่อยบ้าง มีครับแต่ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ คิดแค่ว่าปัญหาต้องแก้ต้องมีความมุมานะและจะเอาชนะกับปัญหาได้ครับ